นักร้องพันล้านวิว เจ้าพ่อติ๊กต๊อกไทยแลนด์ เก่ง ธชย ประทุมวรรณ ล่าสุดคว้าตำแหน่งพรีเซนเตอร์คนแรกให้กับเครื่องดื่ม ME Energy Drink พลังที่เราเลือกได้ พร้อมทีม สิบสอง หนุ่มหล่อล่ำ นำโดย คีโต้ พรหมมาสิทธิ์ สีสัน Mr.Laos สองพันยี่สิบสอง เวียงคำ จันทวงศา Mr.Laos model สองพันยี่สิบเอ็ด อาซุน สมแพงลาวเซิง Mr.Laos สองพันยี่สิบเอ็ด โอเว่น เฮืองประเสริฐสุดาดวง Mr.Model laos สองพันยี่สิบสอง สุขสมเพชร คำเกต Mister Me สองพันยี่สิบสอง ได้อวดหุ่นแซ่บเว่อร์ๆในชุดว่ายน้ำ ตรึงตาตุงจิต สลัดผ้าอวดหุ่นล่ำแน่นกันไปแล้ว ชุดสูทหล่อปะทะดุกับมิสเตอร์มี สองพันยี่สิบสอง ไม้เอก สันติภาพทองระย้า บอล มนวิทย์พิสิทธิ์บุตร พ็อตเตอร์ ชยพลบุญรักษา ฟรองซ์ ฐากูร ประยูร ปาล์ม ทัศนะตู้จินดา และก้องธเนศคนเพียร
คือวันนี้นะคะเราก็จะมีการถ่าย product แรกของเรา แล้วก็จะมีการทำเวทีในครั้งต่อไป ซึ่งเป็น Mister Me ซึ่งตอนนี้เราก็มีตัวแทน สอง ประเทศแล้วก็คือมี Mister Me Thailand แล้วก็ Mister Me ลาว ส่วน Mister Me คนต่อไปก็น่าจะเริ่มที่พนมเปญแล้วก็เวทีต่อๆไปก็รอชมก็คือจะเป็นแบบ Mister Me ทั่วอาเซียนเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มี Energy Drink ค่ะ
ก็ดีใจครับ เพราะว่าเป็นงานพรีเซนเตอร์ในรอบตั้งแต่โควิดอะครับ ก็เป็นเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่ช่วงนั้นเลยก็เป็น แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวของผลิตภัณฑ์นะครับ ค่อนข้างจะเหมาะกับตัวเก่ง เพราะว่าเก่งเป็นคนที่ alert แล้วก็ creative อะไรเงี้ยฮะดังนั้นมีเนี่ยตอบโจทย์มาก ๆ เลย และที่สำคัญเนี่ยเอ่อเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสารสกัดทำจากธรรมชาติเลยนะครับ ก็เหมาะสมสำหรับเรา เพราะเราเป็นคนที่ทานมังสวิรัติอยู่แล้ววันนี้นะครับ ก็ชื่นชอบมาก ๆ ครับ แล้วก็รสชาติก็ดีมาก ๆ เลย อยากให้ลองชิมกันนะครับ ก็ได้ไปร่วมตัดสินของ The Man นะครับ
ใช่ค่ะของ
ครั้งหนึ่ง
The Man Thailand
ขอฝั่ง The Man Thailand แล้วก็ไปร่วมโปรเจกต์กับที่สปปครั้งหนึ่งครับ
ใช่
ก็ดีใจได้เจอน้องๆครับ แล้วก็เห็นพัฒนาการของน้องๆครับ แล้ววันนี้ดีใจได้มาร่วมงานกันครับผม
โดยอ่าสำหรับตำตำแหน่ง Mister Me เนาะกะแรกๆน้องก็บ่คิดว่าสิได้ แล้วก็ได้เต็มที่กับเวียกนี้ก็คือเป็นทางที่เฮามักก็คือ energy เฮาเต็มร้อยกับอยู่ในกองก็ลิ้นหลายเป็นคนที่แบบ talent โดยแล้วรู้สึกว่าได้รางวัลนี้แล้วก็ดีใจแล้วก็สิเฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดเลย
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของ Me Energy Drink นะครับนั่นก็คือ Mister Me นะครับผมผมก็รู้สึกว่าเราตกใจมากในวันที่เขาประกาศว่าเป็นรายชื่อเราครับ
อืม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากและพอแบบได้มีโอกาสทำงานก็รู้สึกว่าแบบเออเราเป็นคนที่แบบตื่นเต้น แล้วก็เป็นคนที่ มีเป็นคนที่แบบเอ่อเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอได้มีโอกาสทำงานอย่างนี้ก็ทำได้เต็มที่ก็เลยรู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณโอกาสจากทาง Me Energy Drink ครับก็มีเอ่อถ่ายแบบแล้วก็มีไปเหมือนนะครับแบบช่วยโปรโมท product อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโพสต์ช่วยโพสต์ลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับผลตอบรับก็ดีแล้วก็มีคนสนใจในมีหลายแล้วก็อยากให้มีมาจำหน่ายอยู่ลาวแล้วก็ไวๆนี้มีแผนแน่นอนแม่นบ่
ใช่ค่ะ
โดย
ใช่ค่ะเป็น Mister Me ของ Cambodia เป็นการประกวดค่ะ คือเราจะจัดเวทีที่แบบยิ่งใหญ่เลยก็คือรอรับชมกันได้เลยว่าจะไปในทิศทางไหน แต่ก็คือโปรเจกต์นี้ก็คือจะเริ่มภายในเดือนนี้ค่ะ คืออยากจะทำแบบทั่วเอเชียเลยค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจมากครับ แล้วก็ขอบคุณทางวิเอ่อทาง Me Energy Drink ด้วยครับ ที่ว่าเอ่อเมตตาพวกผมดีกว่า เอ็นดูพวกผมให้พวกผมมาได้ร่วมงานกับมีก็ก็มีความสุขมากแล้วก็สนุกกับการทำงานในสองวันที่ผ่านมามากครับ
ຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍທີ່ວ່າເປັນຄົນລາວຄົນໜຶ່ງທີ່ວ່າໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມເຮັດກິດຈະກຳ ແລ້ວກໍເຮັດວຽກນຳທາງຝັ່ງໄທເຮົາ ກໍຢາກບອກວ່າຊິເຮັດໃຫ້ອອກມາໃຫ້ເຕັມທີ່ ແລະອອກມາໃຫ້ດີທີ່ສຸດເຈົ້າ
ก็คือผลิตภัณฑ์ของเราคืออยากจะเน้นทั่วเอเชีย แล้วเราก็อยากจะมีตัวแทนที่เป็นแบบว่าหนุ่มหล่อไฟแรง แล้วก็เด็กใหม่ที่มี energy แล้วเราแบบอยากสนับสนุนวัยรุ่น แล้วก็เด็กๆทุกคนที่มีความฝันมี energy แล้วก็เพื่อให้แบบว่าส่งเสริมเขา ก็คือของเรานะคะมี Energy Drink ตอนนี้เราก็ยังหา distributor ที่พนมเปญอยู่ แล้วก็ฝากว่าต่อไปนี้เราจะมีแบบเวทีที่ยิ่งใหญ่มากที่จะเกิดขึ้นที่ Cambodia แล้วก็ทั่วเอเชียก็ฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ Energy Drink นะคะกำลังจะเปิดตัวที่ไทย แต่ก็รอดูก่อนว่าเดือนไหนก็ให้รอติดตามชมกันนะคะ